คือปกติผมเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กๆฮะแล้วก็เป็นนักกีฬาโรงเรียนประมาณ9ปีครับ ไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนตอนเลิกงานอะไรเงี้ยฮะผมก็โดนกระแทกมาปุ๊บ ซึ่งตัวเนี้ย ผมเหมือนมันบิดไปอย่างเงี้ยครับคือเสียงเหมือนขวดน้ำฮะเหมือนขวดน้ำต้องบิดดังกรึบ แล้วผมก็ล้มทั้งยืนเลยครับคุณหมอก็บอกว่า แค่อักเสบ ให้ยามากินยามาทานนะทีนี้พอผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่หายเดือนที่2ก็ผมก็ไปอีกเดือนที่3ก็ไปอีกก็ยังเจ็บๆออดๆแอดๆนะฮะสุดท้ายผมก็คิดว่า3เดือนมันคงน่าจะพอแล้วก็ไม่ตัดสินใจไม่ไปหาหมอแล้วครับเกือบ2ปีฮะก็จะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเดินเดินอยู่ เข่าอ่อนบ้างหัวเข่าพับบ้างอยู่ดีบางวันนี่ลงไปนั่งเลยนะฮะและทุกครั้งที่อ่อนเนี่ยมันจะมีความเจ็บปวดมาทุกครั้งแล้วมันก็ยิ่งมากขึ้นตามเรื่อยๆเลยฮะตัดสินใจครับไปหาหมอครั้งหนึ่งผมว่าครั้งเนี้ย มันต้องเป็นอะไรแน่ๆก็เอาผมขึ้นเตียงแล้วเขาก็จับ หัวเข่าเงี้ยโยก คือปกติอ่ะ มันจะแน่นครับคือหัวเข่าคนส่วนใหญ่มันจะแน่นแต่ของผมอ่ะคือมันโยกขึ้นโยกขึ้นโยกลงอย่างนี้เลยคุณหมอก็ว่าเอ็นไขว้หน้าขาดจริงๆเอ็นไขว้หน้ามันจะมีเอ็นไขว้หน้าเอ็นไขว้หลังใช่ไหมครับแต่ผมคือเอ็นไขว้หน้ามันขาดแล้วก็ ทีนี้จริงๆเขาบอกว่าตรงหัวเข่าเนี่ยมันมีประมาณ4เส้น ซึ่งของผมเนี่ยเอ็นไขว้หน้าผมเนี่ยขาดไปแล้ว แล้วก็จะมีเอ็นที่มันอยู่ระหว่าง กระดูก ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยที่มันจะเชื่อมกันนะครับ ตรงเนี้ยก็ขาดไปแล้วและอีกข้างหนึ่งคือมันฉีกเหมือนมันติ่งสุดท้ายเหมือนเส้นบางๆแล้วอะครับคุณหมอบอกว่าถ้างั้นก็ผ่าเหอะผ่าเหอะอะไรเงี้ยมันทิ้งไว้คือหมอนรองหายแน่หมอนรองกระดูกผมเนี่ยมันยุ่ยจนมันจะไม่เหลือแล้วครับ คุณปล่อยไว้นานเกินไปนะถ้าทิ้งไว้อย่างเงี้ยอนาคตคุณเดินไม่ได้นะ คุณเดินไม่ได้นะเดินยังไม่ได้เตะบอลก็ไม่ต้องคิดถึงแล้วฮะ คุณหมอว่าบอลก็เตะไม่ได้แน่นอนคือผมมาเคยเตะบอลมาตลอดตั้งแต่เด็ก พอหมอแบบไม่ให้เตะอะไรเงี้ย มันก็แบบโอ้โห มัน โคตรแย่ โคตรแย่แย่จริงๆ ช่วงเดือนแรกคือ เหมือนผู้ป่วยติดเตียงครับลุกยืนเองไม่ได้อาบน้ำเองก็ไม่ได้ขาลีบเลยครับ คือหมอห้ามแบบขยับขาเป็นเดือนแล้ว คือมันลีบมากครับ คือกล้ามเนื้อทุกอย่างหายหมดเลยหายจริงๆหายจนแบบตรงเนี้ย ห้อยเลยครับ เหมือนแบบมันห้อยต่องแต่งต่องแต่งเลยสภาพจิตใจตอนนั้นคือแบบยอมรับเลยว่าแบบมันแย่มาก ผมก็หาทางอ่ะผมก็สู้อ่ะลองเดินฝึกเดินทุกวันฝึกงอขาทุกวันนะ อะไรที่ว่าดี ก็ทำหมดนะครับจนเพื่อนที่ทำงานนะครับเขาก็แนะนำอาหารเสริมตัวหนึ่งตัวพรีม นะครับ UC2 ก็เขาให้คุณแม่เขาทานอยู่แล้วนะครับซึ่งคุณแม่ เขาประมาณ70ละเขาก็ยังแข็งแรงเดินได้ปกตินะ แล้วเขาก็ แนะนำตัวนี้มา ผมอะซื้อให้คุณแม่ทานก่อนเพราะว่าคุณแม่ก็มีปัญหาเดียวกันเพราะว่าเขาผัดข้าวทุกวันเนาะยืนแบบ ตลอดเลย ก็คุณแม่ก็ทานต่อเนื่องประมาณ 2-3 2 เดือนซึ่งเขาเดินดีขึ้นนะ ตอนแรกคือเดินเป็นเป็ดเลยครับเป็นเป็ดเลยอะคือแบบ โยกอย่างเงี้ย จนผมเห็นว่าเฮ้ยแม่ทานยังดีขึ้นเลยอะผมก็แบบเฮ้ย ลองกินลองทานดูบ้างผมจะทาน ตอนเช้าครับตอนท้องว่าง1เม็ด ก็คือสามารถเดินแบบเดินได้สบายขึ้นไม่เจ็บมากคือจากที่มันเคยเจ็บมากกว่านี้แล้วมันบรรเทาอาการค่อยดีขึ้นมาเรื่อยๆผมเริ่มงอขาได้มากขึ้นจนแบบงอได้สุดเลยงอได้สุดนะครับแล้วก็จ็อกกิ้งเบาๆได้แล้วผมก็เริ่มจ็อกกิ้งเบาๆเริ่มแบบ เฮ้ยมันไม่เจ็บนี่หว่าซึ่งถ้านับตอนที่ผมทานมาจริงๆผมก็ทานมาประมาณ 8-9 เดือนแล้วครับซึ่งตอนนี้ผมสามารถวิ่งได้ละ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเตะบอลละก็รู้สึกดีใจครับคือทุกอย่างมันฟื้นฟูได้ครับอยู่ที่ว่าเราฟื้นฟูถูกจุดหรือเปล่าเราหาวิธีหรือว่าเจอทางออกที่ดี ที่มันมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะมันก็ได้ผลที่แบบเราคาดไม่ถึงครับ จากที่แบบเราคิดว่า จะไม่ได้เตะบอลละจะไม่ได้วิ่งละอะไรเงี้ยก็กลับมาได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็ โคตรดีอ่ะ <laughs> โคตรดี <laughs> ดีจริงๆ ฝากถึงคนที่มีปัญหาเดียวกันนะครับก็ สังเกตตัวเองดีๆครับถ้ามันมีอาการที่ เดินเดินอยู่แล้วขาอ่อนลงไปหรือล้มพับลงไป หรือเจ็บ ไม่หายสักทีเรื้อรังนะฮะ อย่าปล่อยไว้ครับคุณอาจจะเดินได้ในตอนนี้ครับแต่ว่าอนาคตคุณ เดินไม่ได้แน่นอนเพราะว่า หัวเข่าคนเรามันเสื่อมทุกวันนะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ดีกว่าครับ
พรีม ยูซี-ทู อความิน วิทยาการฟื้นฟูข้อเสื่อมที่ต้นเหตุ สุขกายสบายข้อ มีจำหน่ายที่ร้านภูมิใจไทย ร้านตำรับไทย หรือสอบถามโทร 099-539-7926